สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชรีโอสถศรี ชื่อเล่นน้องยูไนท์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภจิตาดวงราช ชื่อเล่นชื่อน้องยุพิน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาพรสุธาพงษ์ชื่อเล่นชื่อน้องปลายดาว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระกันค่ะ การตอบสนองต่อการสัมผัสของใบไม้ ไปเก็บขยะกันเถอะ ไปสิ เพื่อนๆมาดูนี่สิ อะไรหรอ ทำไมต้นไมยราบมันถึงหุบล่ะ นี่ก็หุบ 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 นี่ดูสิ มันหุบจริงๆด้วย ทำไมมันถึงหุบล่ะ ไปถามคุณครูกันดีกว่า โอเค คุณครูคะตอนหนูไปเก็บขยะกับเพื่อน หนูเอามือเผลอไปสัมผัสโดนต้นไมยราบค่ะ แล้วหนูแค่สงสัยว่าทำตอนตอนเราไปโดนต้นไมยราบแล้วทำไมมันถึงหุบคะ
อ๋อ มือหนูไปโดนใช่ไหม แล้วใบมันหุบใช่ไหมเออ นั่นสิครูก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมใบมันหุบครูอยากให้พวกเราไปสืบค้นว่านอกจากต้นไมยราบแล้วยังมีต้นอื่นไหมที่ใบมันหุบเมื่อเราไปโดน ให้ไปสืบค้นโดยการไปเปรียบเทียบกับต้นอื่น แล้วหาคำตอบโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า อย่างนั้นก็ไปสืบค้นว่ามีต้นอื่นไหมโอเคนะ แล้วหนูจะได้คำตอบโอเคนะคะ
มาจับใบมะขามดูไหมว่ามันจะหุบเหมือนต้นไมยราบหรือเปล่า เอ๊ะแต่ว่าต้นมะขามมันสูงมากเลยนะ แล้วใครจะไปเอาเก้าอี้ล่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเก้าอี้เอง มันไม่หุบเลยงั้นเราไปทดลองกับต้นอื่นดีไหม โอเค เรามาทดลองกับผักเกษตรน้ำกันว่ามันจะจะหุบเหมือนใบ ไมยราบไหม นี่ก็หุบ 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 เห็นไหมว่ามันหุบ ให้มันหุบเหมือนใบไมยราบเลย ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
งั้นเราไปทดลองดูต้นอื่นอีกไหม ไปสิ
ไปสิ
เห็นต้นไมยราบอีกแล้วลองมาทดลองดูใหม่ โอเค
สิ
มันหุบ
หุบ
อีกแล้วนี่ก็หุบนี่ก็หุบนี่ก็หุบ
แล้วหุบนี่ก็หุบ
มีอีกตรงหนึ่งไปดูอีกสิ
ใช่
มันหุบเหมือนกันด้วย
หุบเหมือนกัน
แล้วเรามาลอง ทดลองต้นขี้เหล็กกันเถอะ
เดี๋ยว
มาทดลองจับใบขี้เหล็กดูไหมว่ามันจะหุบเหมือนต้นไมยราบหรือเปล่า โอเค
เอ
เราอยู่ไหน
หุบไหม
เราลองจับแล้วมันก็ไม่หุบเลยนะ งั้นเราไปต้นอื่นกันดีกว่า นี่ไงต้นสโหนเรามาลองทดลองกันเถอะว่ามันจะหุบเหมือนต้นไมยราบไหม ว้าวหุบเหมือนใบไมยราบเลย นี่ก็หุบ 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 หาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตกันไหม ไปสิ นี่ไงเราเจอแล้ว ไหนเราลองอ่านดูสิ การตอบสนองต่อการสัมผัส คือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของแรงดันแต่ง หรือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำภายในเซลล์ สรุปการสืบเสาะอิสระ การตอบสนองต่อการสัมผัสของพืช มีหลายรูปแบบ เช่น ต้นไมยราบ เมื่อถูกสัมผัสใบจะหุบ เนื่องจากที่โคนของใบ มีต่อมรับสัมผัส เมื่อถูกกระตุ้น จะส่งความรู้สึกไปยังใบ ทำให้ใบหุบได้ หรือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เมื่อแมลงตกลงไป ฝาจะปิดทันที ต้นกาบหอยแครง เมื่อแมลงมาสัมผัสในส่วนของใบ ที่มีลักษณะคล้ายฝา ฝานั้นจะถูกปิด แมลงก็จะออกมาไม่ได้ ใบสโหนจะยุบตัว เมื่อโดนสัมผัสเนื่องจากป้องกันอันตรายจากศัตรู เช่น แมลงศัตรูพืชต่างๆ